มาดูกันต่ออีกสักเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของกรุงเทพมหานครกับคลองถมดูเหมือนจะยังไม่จบง่ายๆ
ค่ะ ยังไม่จบง่ายๆนะคะจากเดิมนี่เจรจากันนะคะว่าจะจัดระเบียบนะคะในการให้ผู้ค้าผู้ขายของคลองถมนั้นออกจากจุดที่เป็นจุดค้าขายเดิมซึ่งพลุกพล่านแล้วก็คนเดินช็อปกันจ้าละหวั่นเลยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ที่เดิมนี่นะคะลูกค้าเยอะจริงนะคะคนเดินเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าเป็นปัญหาเรื่องของการจราจรแล้วก็ภูมิทัศน์ที่อยู่ริมถนนบางส่วนอาจจะมีผลกระทบกับผู้ที่อาศัยด้วยนะคะในการจัดระเบียบก็จึงขอให้ย้ายไปขายที่อื่นสถานที่ที่จัดให้ขาย
ค่ะ
ครับ
ใหม่นะคะก็เป็นที่ทั้งขนส่งสายใต้ตลาดท่าดินแดงหรือว่าห้างโซโหแต่ประเด็นก็คือเท่าที่ผู้ค้าขายคลองถมคุยกันแล้วแหล่งใหม่นี่สงสัยว่าลูกค้าจะไม่เยอะเท่าแหล่งเก่านะคะแล้วก็มีปัญหาหรือเปล่าว่าย้ายไปแล้วจะมีลูกค้าตามมาไหมเดินทางมา
ครับ
ค่ะ
ลำบากจะขายของได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะก็เลยขอคุยกับกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งวันนี้ทางกทมก็จะนัดผู้ค้าย่านคลองถมมาประชุมหารือกันเกี่ยวกับข้อมูลพื้นที่เรื่องที่ค้าขายใหม่นะคะจะไปตั้งที่ไหนเดินทางกันอย่างไรค่าเช่าที่จอดรถแผงค้าจะรองรับผู้ค้าทั้งหมดที่จะย้ายไปจากคลองถมได้เลยหรือไม่และจะมีผลกระทบต่อการจราจรหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
สิบโมงครึ่งคุยกันวันนี้ที่สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเพราะว่าจริงๆแล้วเขาคุยกันตั้งแต่ธันวาคมนะคะ
ครับ
กทมขยายเวลาผ่อนผันขายต่อได้อีกสองเดือนนะคะก็คือจะมาหมดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าในช่วงนี้เองนะคะจะขอคุยกับกทมอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมากทมก็บอกว่าไปค้าขายตรงนั้นคนเยอะและคนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเขาเดือดร้อนนะคะแ
อืม ครับ
ค่ะ
ต่ว่าทางคลองถมก็ไปเจรจากับผู้ที่อยู่อาศัยก็บอกว่าก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าเดือดร้อนนะอยู่แค่รายเดียวเองที่บอกว่าเดือดร้อนดังนั้นขอให้คิดใหม่ทบทวนใหม่แล้วก็ร้องให้นายกมาช่วยพิจารณาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ค้าขายที่คลองถมด้วยค่ะ
ค่ะก็ให้นายกมาดูแลเรื่องนี้เลยนะคะคือเดี๋ยวต้องรอดูว่าท่านนายก
ครับ
ขอนายกเลย
นี่ จะออกมาบอกเล่าหรือพูดถึงเรื่องของคลองถมยังไงบ้างแต่ว่าเรื่องของการซื้อการขายที่คลองถมอย่างที่บอกว่าทางพ่อค้าแม่ขายเองอาจจะเคยชิน
ค่ะ ใช
ครับ
กับ
่
การซื้อขายที่แหล่งนี้บริเวณนี้มายาวนานเช่นเดียวกันกับผู้ซื้อก็อาจจะคุ้นเคยว่าถ้าซื้ออะไรต้องการอะไรที่คลองถมมีก็ต้องนึกถึงคลองถมก่อนถ้ามีการเปลี่ยนสถานที่ไปที่อื่นนี่ก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอดูเขาจะคุยกันวันนี้ว่าจุดขายจุดใหม่จะเป็นที่ไหนหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะขายจุดเดิมอยู่นะคะเดี๋ยวอัปเดตกันค่ะ